พี่ตียืนยันนะครับยืนยันหนักแน่นนะครับว่าเบียร์ลีโอ
สวัสดีครับวันนี้เราพบกับรายการ VR So
หัวหินไม่ปลอม
เมื่อวานเอ้ยไม่ใช่ดิ
ดื่มแล้วเมา นะครับ
วันพฤหัสวันที่5 ธันวา
ไม่ปลอม นะครับดื่มแล้วเมา
เป็นวันพ่อ ก็ต้อง
นะฮะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจยิ่งใหญ่นะครับของผู้ที่ร่วมกิจกรรม
หาเงินพ่อ วันนี้ก็เลยมา ทดแทน
ย้อนหลัง
นะครับ
ที่มีชื่อว่า
ปั่นไปถวายไปเพื่อพระเกียรตินะครับ
วันพ่อ วันพ่ออะไร
พ่อหลวงของเรานะครับพ่อหลวงของเรา
วันพ่ออะไรนะ วันพ่อย้อนหลัง
นะฮะปั่นไป
ใช่ไหม วันพ่ออะไรอยู่นี่ตอนนี้เราอยู่ใน
จากศรีสะเกษไปหัวหินนะ
เทศบาล
เทศบาล
ครับ
ปั่น
เมืองศรีสะเกษ
จากกลุ่ม
จักรยาน
มาปั่นรณรงค์สี่ชมเมือง
จักรยานอีสานใต้ไม่ว่าจะเป็นอุบลสุรินทร์บุรีรัมย์
วันนี้ก็ เหมือนเดิม ก็จะถาม
นะฮะอำนาจเจริญนะฮะรวมตัวปั่นกันไปใช้เวลาปั่นกันประมาณ
ว่า
6-7 วัน ก็ไปถึงที่โน่นนะครับก็ดู
จะถามแต่ละคน ก็จะให้ ก็จะขอ
สภาพได้เลยนะครับ
เหมือนเขา
ดูสภาพของผู้ไปมาได้นะครับ
ทำอะไรนะ
คำอวยพร ย้อนหลังให้พ่อ
จริงๆพี่ตี
ใช่ไหมอ่ะ
นี่ก่อนออกนี่จะเป็น
ก็ คำอวยพรย้อนหลังให้พ่อ
ลูกครึ่งออกทางฝรั่งนะครับพอไปที่นี่มากลับมาเป็นลูกครึ่งอินโตเลยครับ
เราก็ ไปถามแต่ละคนเลยว่า เป็นยังไง
วันพ่ออะไรอะไรคำอวยพร
ก็เพิ่งกลับกันมานะฮะสำหรับผู้ไปร่วมกิจกรรม
ถามคนแรก
นะครับผู้ไปร่วมกิจกรรม
ชื่ออะไรครับ
อาดู
หัวหิน
อามครับ
นะฮะปั่นเพื่อพระเกียรติ
ขอคำอวยพรให้พ่อหลวงหน่อยครับ
ผมก็ แอบไปเหมือนกันครับแต่ไปวันสุดท้ายไปร่วมกับเพื่อนเขานะฮะด้วยภารกิจ
ก็ขอให้ พ่อหลวง สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ ส่ง
ไม่ได้มีโอกาสปั่นไปกับเพื่อนๆนะครับได้แอบไปไปนัดเจอกันที่โน่นนะฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ ส่งไปดีส่งไป
ก็ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะฮะเป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับท่านใดที่ว่างท่านใดที่สะดวก
ชื่ออะไรครับชื่อพงษ์ครับ ขอคำอวยพรให้พ่อหลวงหน่อยครับ ให้พ่อหลวงสุขภาพแข็งแรงอายุยืนนานอยู่กับ
นะครับ รวมตัวกันนะครับรวมตัวกันหารถ
คนใน ประเทศไทยทุกคน
นะครับ
อยู่นะอย่างยาวนานครับ
หารถนะครับหารถบรรทุกจักรยานของท่านหรือ
ครับ
นะครับหรือจะปั่นร่วมกับท่านประธานเอนะครับท่านประธานเอประธานชมรมจักรยาน
ถามเต้ยก่อนก็ได้ครับ ชื่ออะไรครับ
ก็จะปั่นออกจากนี่ตั้งแต่ตี 5นะครับนัดเจอกันปั๊มปตท
เต้ยครับ ขอคำอวยพรให้พ่อหลวงหน่อยครับ
โตโยต้านะครับใครมั่นใจจะปั่นไปกับประธานเอเลยก็ได้นะครับไปกันครับ
ให้หัวเราะเลยครับ
นะครับแล้วไปรวมตัวกันลงทะเบียน
เอาให้พ่อก็ได้ครับให้พ่อตัวเองก็ได้
นะครับปั่นขึ้นผามอด้วยกัน
ขอให้มีความสุขครับ
พรุ่งนี้เสื้อที่จะแจก
ครับ
มัน
สวยมากเลยนะครับเสื้อที่สวยมากแล้ว
ไม่ใช่วันเกิดนะครับ
มันไม่ใช่วันเกิดนะพี่
ก็มีจำนวนจำกัดมีเพียง 200-300 ตัวแค่นั้น
คำเดียวเลย
แล้วก็
นานนะครับนานนะครับ
ถ้าไม่มาในวันพรุ่งนี้ก็จะไม่ได้เจอกับชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดศรีสะเกษอย่างเดียว
ชื่ออะไรครับ
นะครับ
ชื่อเจษฎาโทครับ
ก็จะเจอ
ชื่อเล่นชื่
จังหวัดอื่นด้วย
ขังครับ ชื่ออาร์มครับ เขาไม่
อุบล
ออาร์มใช่ไหมครับ
จะใกล้เขาไม่จะครับคิงค่ะครับ
นะหรือจังหวัดอื่นๆก็จะมาร่วมกิจกรรมเชิญครับลงทะเบียนก่อนเลย
ชื่อครับ วันนี้
กูยังคิดถ่ายเลยครับ
นะครับ
ขอคำอวยพรให้พ่อหลวงหน่อยครับ
ลงทะเบียนนะครับรุ่นรับของรางวัลก่อนนะครับลงทะเบียนรุ่นรับของรางวัลก่อน
อะไรวะขอให้ท่านอยู่
ตอนนี้ไม่ต้องรีบครับสตาร์ท
กับเรานานๆ
อะไรวะ
เรายังไม่รีบนะ
กับเรานานๆ
ตอนนี้ไม่ต้องรีบ
อะไรฮะอยู่กับคนไทยนานๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงครับ
ก็
ให้เป็นลมโพลมไทรใช่ไหมครับ
ถ้าเกิดมีโอกาสนะครับมี
ครับครับ
ให้
โอกาสพรุ่งนี้อย่าลืมนะ
ของเราต่อไป
ครับ
เชิญ
ถามพี่กายกันครับ
เดี๋ยวละพี่บอมก่อนก็ได้ครับ
ที่มาปั่นขึ้นกับทุกปีอยู่แล้วนะ
หาบอกเลย
ชื่ออะไรครับ
ปีนี้ก็จะตรงกับวันพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2516นะฮะส่วนท่านที่ว่างท่านที่
อ้าว ชื่ออะไรครับ ชื่อบอมครับ ชื่อพี่บอมใช่ไหมครับ ครับผมขอคำอวยพรให้พ่อหลวงหน่อยครับ
เตะแม่งเก็บปั๊ม
สนใจ
ก็
ก็เรียนเชิญนะครับก็เรียนเชิญสำหรับกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
<laughs>
นะครับ
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญครับ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่
ครับ
สร้างสรรค์สนุกนะครับสร้างสรรค์สนุก
ครับถามพี่ต้นต่อเลย นี่ครับ
ลองนะครับลองดูท่านบางท่านที่ไม่เคยปั่น
ใกล้ว่ากันได้ไหมชื่ออะไรครับ สวัสดีครับผมชื่อต้นครับ
อาจจะรู้กันรู้
ชื่อต้นนะขอคำอวยพรให้พ่อหลวงหน่อยครับ
จักรยานเนี่ยมีเครื่องปั่นอย่างเดียว
ให้ อยู่ดีมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงครับ <laughs> วันนี้
ใช้จูงได้ ท่านที่ทำอะไรแต่พวกเรา
มาแต่สวรรค์ชั้นไหนครับ
ขโมย
สวรรค์ชั้นฟ้าครับ <laughs> สวรรค์ชั้นฟ้าใช่ไหมครับ
ครับ
ใส่ครับ
มาลองดู
ลงมาช่องไหนเอ่ย
ขาที่เราเรียนอยู่
นี่ฮะ ต้นนี้เหรอ
นะครับ
ต้นนี้ใช่ไหม
ที่นั่น
ปีนลงมาเหรอ
คำอวยพรให้พ่อหลวงขอให้ท่านสุขภาพดีมี
ได้มีแผลไหมครับ
ถามพ่อต่อเลยครับ
ความสุข มึงบ้าหรือเปล่า
<laughs>
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งเย็น
นะครับออกมาพร้อมกันมาถึงตีหนึ่ง
ยิ่งเย็น
ครับ
พ่อครับขอคำอวยพรให้พ่อหลวงหน่อยครับ
อ๋อขอให้พระองค์ทรงพระเจริญครับยิ่งยืนนานครับนะครับ
ครับ
อยู่กับ ประชาชนไปนานๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับ
ยิ้มทำไมครับโบ๊ทครับ มือกล้องอย่ายิ้มสิครับ
ครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยลูกมาถ่ายรูปหน่อย
ครับ
ย่างานเข้า
พี่โอ๊ตเอาว่าไงครับ
กี้ก็
พี่โอ๊ตว่าไงครับ
ขอจบรายงานเพียงเท่านี้
ถามพี่มิกกี้
สวยค่ะ
พี่
ถามพี่มิกกี้ต่อเลยไหม พี่มิกกี้
ไม่พี่โอ๊ตว่าไงครับ
ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้
เราก็
สวยแค่
พี่โอ๊ตว่าไงครับ
ครับขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับผมครับ
วี